สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาถึงที่ ปราสาทเมืองต่ำแล้วนะคะ โอ้ย ร้อน ร้อนมาก <laughs> แต่ว่าเข้ามาในต้นไม้นี่โอ้โหเย็นสบายเชียว ด้านหน้านะคะเรากำลังจะเดินไปที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะข้างหลังของ yasothara ที่ทุกท่านได้เห็นนี้คือปราสาทเมืองต่ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูประวัติความเป็นมาของตัวปราสาทกันว่ามีความ เป็นมาอย่างไรนะคะแล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ แต่ตอนนี้เราก็เดินคุยกันไปก่อนเนาะ นะคะวันนี้ได้มา เยี่ยมคุณตา ด้วยแล้วก็ไป ขนของนะคะมีข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำคัญในการดำรงชีวิตนะคะของคุณยายไลนะคะ ท่านตาบอดนะคะตาท่านมองไม่เห็นมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ คิดถึงนะคะแล้วก็เอาของเอาอะไรมาเยี่ยมท่านนะคะแต่ทีนี้เราก็หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ไปเที่ยวที่ปราสาทพนมรุ้งนะคะแต่ตอนนี้เราก็มาที่ปราสาทเมืองต่ำแล้วนะคะ ซึ่งในอดีตนะคะพื้นที่แถบนี้นะคะโดยรอบภูเขาพนมรุ้งเนี่ยนะคะมีความเป็นมามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานตลอดจนถึง มี ความสำคัญนะทางด้านศาสนสถาน แล้วก็การเมืองการปกครองวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมนะคะซึ่งวัฒนธรรมประเพณีที่นี่นะคะก็ถือว่าได้รับอิทธิพลบทบาทนะคะมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากการเมืองการปกครองของ เจ้าผู้ครองนครหรือพระมหากษัตริย์ในอดีตนะคะเมื่อได้ขึ้นครองราชย์ในพื้นที่เขตการปกครองของพระองค์ก็ย่อมมีการนับถือ นะคะย่อมมีการนับถือสักการะนะคะตามผู้นำแล้วก็ตามศาสนานั้นๆที่ได้มี บทบาทและอิทธิพลเผยแผ่เข้ามา ในก่อนพระพุทธศาสนาที่จะเผยแผ่เข้ามาอีกนะคะฉะนั้น ในพื้นที่แถบนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นศาสนสถานนะคะที่ใช้สำหรับในการประกอบพิธีกรรมแล้วก็ใช้ในการ ทำพิธีกรรมสำคัญของบ้านเมืองของศาสนา นะคะแล้วก็เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ใน อนาคตแล้วก็ความเป็นอยู่ของประชาราษฎร์ด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นทางวัฒนธรรมแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีชื่อเสียงทางวัฒนธรรมอย่างมากทีเดียวนะคะด้านหลังของดิฉันเองคือเป็นปราสาทเมืองต่ำนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ วันนี้ยโสธราพามาเที่ยวนะคะ พามาเที่ยว นี่ค่ะ ปราสาทเมืองต่ำมีความสวยงามมากนะคะ เป็นปราสาทหินนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เดินเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้จะใช้วิดีโอสำหรับการเที่ยวนะคะ แล้วก็พร้อมกันกับยโสธราไปพร้อมๆกันเลยเนาะ นะคะ ด้านหน้านี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกำแพงแก้วนะคะ และซุ้มประตูนะคะ ซึ่งกำแพงแก้วเนี่ยเป็นสันล้อมรอบโบราณสถานนะคะ ที่สร้างด้วยศิลาแลงสูงประมาณ 2.70 เมตรนะคะ ล้อมรอบโบราณสถานนะคะ มีแผนผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขนาด 120 คูณ 127 เมตรนะคะ บริเวณกึ่งกลางแนวตั้งมี 4 ด้านก่อสร้างด้วยซุ้มประตูโคปุระที่เราเรียกว่าโคปุระนะคะ ด้วยหินทรายเป็นซุ้มประตูทางเข้าออกของโบราณสถานนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าบันตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเล่าเรื่องนะคะที่จำเป็นแล้วก็สำคัญของศาสนานะคะต่างๆด้วยนะคะ ส่วนที่เรามองเห็นเป็น ฤาษีนี่ก็จะเป็นฤาษี ที่บำเพ็ญพรตนะคะ แล้วก็สำหรับการ ผู้เป็นนักบวชนะคะ นักพรตต่างๆนะคะ ที่มาถือศีลบำเพ็ญพรตกันที่ตรงนี้เนาะ ค่ะ ส่วนหน้าบันตัวที่2นะคะ ก็จะเป็น ของพระวิษณุกรรมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าผู้สรรสร้างนะคะ แล้วก็เป็นเทพเจ้าที่สำคัญมากทีเดียวนะคะ ตรงนี้ด้วย ดูสิ ก็จะเป็นลวดลายต่างๆที่แกะสลักนะคะ เนี่ยเวลาเราเข้ามาในซุ้มประตูข้างในนี้ก็จะเป็น ที่ตั้งของหินต่างๆนี่สวยงามมากเลย แล้วก็ใช้หินค่อนข้างเยอะนะคะ มาค่ะ ตามเข้ามาค่ะ ทุกท่านมองเห็นปราสาทด้านในนะคะ จะมีชั้นนอกแล้วก็จะมีชั้นในด้วยนะคะ นี่คือชั้นนอกแล้วก็ชั้นในนะคะ ซึ่งเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ
กอไผ่มานี่แล้วบอก
อะไร
กอไผ่
อยู่นั่นนะอยู่ในซุ้มเข้าไปตรงนั้นค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนาคเทพนะคะ จะเป็นนาคเทพ This is a Naga. This is a Naga in the Prasat, in the Prasat Shiva God and the Uma Devi God in the Buriram province. This you can see is a Prasat in the worship Brahmanism, Hinduism is a humans respect to God, Shiva God, and worship is a flower. Yes. This is a other Naga in the Prasat. จะเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ถือว่าเป็นดินแดนสวรรค์นะคะ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นดินแดนของเทพเจ้านะคะ เป็นพื้นที่ของเทพเจ้าต่างๆนะคะ ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่มนุษย์นะคะจะสรรสร้างขึ้นมาโดยปราศจากความเคารพและก็ความศรัทธาได้นั่นเองนะคะ This Naga as of Khom of the Cambodia. Yes, very beautiful, very beautiful. You can see it's very beautiful. Yes, okay, let's go. ว้าว สวยไหมคะ โอ้ ดีใจมากๆเลยวันนี้ที่ได้มาถ่ายทำแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมเป็นภาพโดยรวมนะคะ เพื่อที่จะอยากให้ทุกท่านได้เห็นว่ารอบเนี่ยของปราสาทเนี่ยมีความสวยงามขนาดใดนะคะถ้าเข้าไปถ่ายข้างในก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะคะ เอาเห็นเป็นภาพรวมก่อนนะคะ Come to tour in the Thailand. This Prasat live in the Buriram province, districts ประโคนชัย Sub-district ประโคนชัย Yes, you can see locations very beautiful. This is very beautiful. Wow. อันนี้คือโดยรอบปราสาทนะคะ โดยรอบปราสาท ต้องกวาดทุกวันเลยใช่ไหมคะ
อาทิตย์หนึ่งเข้าทีหนึ่งครับ
อ๋อ ตอนนั้นก็หนักสิเนาะ ถ้าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ ก็ถือว่ากวาดทั้งวันนั่นแหละ <laughs> โอ้ กว่าจะสร้าง สระน้ำสี่ทิศได้นี่จำเป็นต้องขุดดินลงนะคะ ขุดดินลงนะคะ แล้วก็จนปลูกมีน้ำตลอดขังอยู่ตลอดทั้งปีนะคะ มีน้ำขังอยู่ตลอดทั้งปี ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ Yes, this is Naga. This is Naga. Wow, very beautiful. This Siwaya live in ปราสาท live in ปราสาทเมืองต่ำ Very beautiful, right? Yes, you can come tourist. Wow. ค่ะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายทำให้ทุกท่านได้เห็นปราสาทชัดๆนะคะ